สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเด็กๆทุกๆคนนะคะ เด็กๆสบายดีกันไหมคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูอ้อมในวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นป.2 นะคะ เด็กๆคะวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาในหนังสือนะคะ และ เราจะใช้แบบฝึกหัดในการทำการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนเรียนบทใหม่นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องชุมชนของเรานะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นลักษณะของการสำรวจชุมชนของเรา การ เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 26 และ 27 นะคะ Mind Mapping นะคะ แผนผังความคิด การเรียนรู้นะคะ ก็จะมี 2 หัวข้อก็คือ 1 การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนวันนี้นะคะ กับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ชุมชนของเรานะคะ เป็น ที่ที่มีคนทำไมคะ อาศัยกันอยู่อย่างเยอะเลยใช่ไหมคะ รวมกลุ่มรวมตัวกันเยอะๆ เรียกว่าชุมชนนะคะ ภายในชุมชนของเรา จะประกอบด้วยคนที่มาจากครอบครัวหลายๆ ครอบครัวด้วยกันใช่ไหมคะเด็กๆ ผู้คนเหล่านี้จะมีการดำเนินชีวิต มีความเชื่อ และมีภาษาที่แตกต่างกัน มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ บ้านเรือนก็จะแตกต่างกัน ประเพณีต่างๆก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางครั้งชุมชนของเราก็จะมีปัญหาต่างๆ เช่น ความแห้งแล้ง น้ำท่วม ความไม่ปลอดภัยในทรัพย์สิน คนในชุมชนจึงได้ร่วมมือกันใช้ภูมิปัญญาที่สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ ถ้าเกิดปัญหาน้ำท่วม ภูมิปัญญาจะทำยังไง ก็ต้องขุดบ่อน้ำเพื่อไว้ใช้ในฤดูแล้ง เมื่อมีน้ำท่วม น้ำก็จะ มาเยอะใช่ไหมคะพอน้ำท่วมหมดไป ก็จะเกิดปัญหาภัยแล้งตามมา คนในโบราณก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้มีน้ำเก็บไว้ใช้ยามฤดูแห้งแล้ง ไว้ทำนา ไว้ทำสวนทำไร่ ก็ใช้วิธี การขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อเก็บน้ำนะคะ ซึ่งนั่นเป็นความคิดของบรรพบุรุษของพวกเรานะคะ ช่วยกันขุดลอกคูคลองเพื่อระบายน้ำ ช่วยกันจัดเวรยามดูแลความปลอดภัยในชุมชน นี่คือวิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดปัญหาในหมู่บ้านนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมรับฟังกันต่อนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียน แล้วทำการบ้านในแบบฝึกหัด ของงานในวันนี้นะคะ ก็คือการทำ แบบฝึกหัดนะคะ จ้าถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอจากคุณครูใน YouTube กันต่อเลยจ้า
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกับวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะก็คือชื่อหน่วยว่าชุมชนของเรา เนื้อหาแรกที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน คราวนี้นะคะเราไปดูกันว่าชุมชนของเราเนี่ยจะมีเนื้อหาอย่างไรกันบ้างนะคะ ในภาพที่นักเรียนกำลังเห็นตอนนี้นะคะก็คือเป็นภาพชุมชน ชนบทนะคะหรือว่าชุมชนที่ เราอยู่กันนะคะซึ่งลักษณะของชุมชนชนบทเนี่ยจะเป็น ชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากเมืองออกไปนิดนึงก็จะมี การทำการเกษตรหรือว่าบ้านเรือนเนี่ย เกาะกลุ่มกันอยู่เป็นบางจุดนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นชุมชนริมน้ำถ้าบ้านใครอยู่ ริมแม่น้ำเนี่ย สภาพชุมชนก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะอาจจะใช้ การเดินเรือในอดีตนะคะในการ ไปไหนมาไหนแต่ปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนไปใช้เป็นถนนเป็นหลัก ส่วนอันนี้นะคะก็น่าจะเดาไม่ยากเลยก็คือเป็นชุมชนเมืองนักเรียนจะเห็นตึกสูงๆแล้วก็ รถที่มีสภาพ แออัดนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันว่าชุมชนเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ย คืออะไรชุมชนก็คือเป็นที่ที่มีคนมาอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มภายในชุมชนเนี่ยจะประกอบไปด้วยคนที่มาจากครอบครัวหลายๆครอบครัวเลยนะคะผู้คนเหล่านี้จะมี การดำเนินชีวิตความเชื่อภาษาแล้วก็วัฒนธรรมที่มีความคล้ายกันจะเห็นได้จากการแต่งกาย อาหารชนิดต่างๆก็บ้านเรือนหรือว่าประเพณีของชุมชนนะคะภายในชุมชนเนี่ยยังมีบ้านเรือนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีวัดโรงเรียน มีตลาด ที่ประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ที่พักผ่อนและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ชุมชนเนี่ยยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่มีความสำคัญด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพจำลองชุมชนนะคะของบ้านเรา นักเรียนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับภาพชุมชนแบบนี้นะคะ สังเกตจากชุมชนบ้านตัวเองก็ได้นะ จะมีทั้ง สถานีอนามัย มีโรงเรียน มีตลาดสด มีร้านค้า มีวัด แล้วก็มีบ้านคนนะคะ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆแบบนี้จะเรียกว่าเป็นชุมชน คราวนี้เรามาดูว่าการสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวกับชุมชนเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ชุมชนแต่ละแห่งนะคะจะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนด้วยนะคะ ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปไม่มากก็น้อย ค่ะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นชุมชนชาวสวนที่อยู่ริมน้ำนะคะ ก็จะใช้เรือในการที่สัญจรหรือว่าบรรทุกพืชผลทางการเกษตรเนี่ยไปขายตามริมฝั่งแม่น้ำนะคะ ก็จะมีลักษณะก็คือของที่ขายเนี่ยจะเป็นของที่มาจาก สวนที่บ้านนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่อยู่บนดอย ซึ่งจะมีอากาศที่หนาวเย็นมากๆในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีหน้าต่างที่น้อยเพราะว่า ป้องกันความหนาวเย็นหรือว่าลมที่พัดเข้าหน้าต่าง กับอันนี้นะคะ คนที่อยู่บนดอยเนี่ยเขาจะต้องสวม ใส่เสื้อผ้าที่มีความหนามากกว่าปกตินิดนึงเพื่อต้อง ป้องกันความหนาวเย็นนะคะ ชุมชนที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนานะคะ อย่างเช่นวันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำบุญที่วัดนะคะ ฟังเทศน์แล้วก็เวียนเทียน ผู้คนที่นับถือศาสนาอื่นๆ ก็อย่างเช่นศาสนาคริสต์ หรือว่าศาสนาอิสลามเนี่ย พอถึงวันสำคัญของศาสนาเขาเนี่ย เขาก็จะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ศาสนสถานของตนเองเหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นภาพตัวอย่างของการประกอบพิธีกรรมนะคะภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพ พิธีกรรมของชาวพุทธอยู่แล้วนะคะเราเห็นพระเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็น ศาสนาพุทธแน่นอนส่วนภาพที่สองเนี่ยก็จะเป็นภาพกิจกรรมหรือว่าพิธีกรรมของชาวมุสลิมนะคะที่ไปประกอบพิธีกรรมที่มัสยิด นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละชุมชนเนี่ยต่างมีวิถีชีวิตแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมซึ่งเป็นผลให้การประกอบอาชีพการแต่งกายอาหารการนับถือศาสนาแตกต่างกันถ้านักเรียนต้องการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนของตัวเองนะคะว่ามีวิถีชีวิตอย่างไรเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็จะสามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ อย่างแรกเลยนะคะนักเรียนจะต้องสำรวจชุมชนว่าในชุมชนของนักเรียนเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้างใดบ้างก็อย่างเช่นบ้านโรงเรียนวัดมัสยิดตลาดสะพานหรือว่าถนนนะคะ หรือว่าจะเป็น ไร่นาหรือว่าสวนนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรอยู่บริเวณใด นักเรียนก็อาจจะ ทำออกมาเป็นรูปแบบของแผนผังก็ได้นะคะว่า แสดงที่ตั้งของสถานที่นั้นไว้ อย่างที่สองก็คือจะต้องสอบถามผู้รู้ในชุมชนนะคะก็อย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคุณครู หรือว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ว่าในชุมชนของเรานะคะมีอาชีพใดบ้างมีวัฒนธรรมประเพณี ที่สำคัญอย่างไรบ้าง สุดท้ายนะคะก็คือการศึกษาจากภาพถ่ายแล้วก็สถานที่สำคัญในชุมชนนะคะก็อย่างเช่นที่ วัด อนุสาวรีย์ซึ่งสถานที่เหล่านี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาในชุมชนนะคะ ค่ะหลังจากนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนของเรานักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนสำหรับภาระงานวันนี้นะคะ นอกจากที่นักเรียนจะต้องกลับไปทบทวนเนื้อหาในหนังสือนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในวันนี้จะอยู่ในหน้า 26 27 และ 28 29 30 นะคะนักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาในหนังสือและก็ดูคลิปวิดีโอประกอบนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ของป.2 หน้าที่ 16 จุดประกายความคิดนะคะ และแบบฝึกหัดข้อที่ 1 หน้าที่ 17 แบบฝึกหัดข้อที่ 2 นะคะการบ้านมีด้วยกัน 2 หน้านะคะ เป็นแบบฝึกหัดวิชาประวัติหน้า 16 และหน้า 17 สำหรับหน้า 16 นะคะ จุดประกายความคิดถามนักเรียนว่า สถานที่ใดในชุมชน ที่นักเรียนชอบมากที่สุด เพราะอะไร สถานที่ใดในชุมชนที่นักเรียนชอบมากที่สุด และเพราะอะไรถึงชอบสถานที่นั้นนะคะ ให้นักเรียน ยกตัวอย่างคำตอบ คุณครูยกตัวอย่างคำตอบห้องสมุดชุมชนนะคะ เพราะอะไรถึงชอบที่นั่น เพราะมีหนังสือมากมายให้อ่านเพิ่มความรู้นี่คือตัวอย่างคำตอบนะคะ เด็กๆอาจจะชอบหลายที่ก็ได้นะคะ ใส่คำตอบมามากกว่า1ก็ได้นะคะ ส่วน แบบฝึกหัดข้อที่ 1 กับแบบฝึกหัดข้อที่ 2 ก็ให้นักเรียนทำตามคำสั่งของโจทย์ในหนังสือได้เลยนะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามที่คุณครูประจำชั้น หรือสอบถามคุณครูประจำวิชามาได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมขอจบคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูรอตรวจการบ้านให้คะแนนอยู่นะจ๊ะเด็กๆ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจ้า สวัสดีค่ะ